เรียบร้อย ลงสระแล้ว ในหน้าถึงป่ะ ตูม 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 อย่าสาดน้ำใส่ตาน้องนะลูก ไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีก ลงมายัง เอาแล้วแล้วถ่ายอยู่ ลงมายัง ตูม พร้อม หนึ่งสองสาม ไป เฮ้ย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  อ๋อมีห่วงยางโด แล้วหน้ากล้าขึ้นเปล่า
Everybody there.
ฮะ หนึ่งสองสาม ไป ไหนอ่ะ ตูม ไป ขาแตะพื้นขาแตะพื้น เอามือแตะขอบตาอย่ายืน ฟาวฟาวเอาใหม่ มา ขาห้ามแตะพื้นเอามือแตะขอบสระเท่านั้น ปีด เริ่ม ไปไปไป ตรงตรงตรง อย่ายืนอย่ายืนอย่ายืน อย่ายืน